สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบักยิ้ม วันนี้เราอยู่ที่อำเภอโพธาราม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำขนมชนิดหนึ่งนี่มันคือขนมอะไร ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกที แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะรอช้าอยู่ใยไปดูกันเลย อ่าและตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยว่าจะทำกันยังไง
จ้า
แป๊บ นี่พ่อค้าก็จะตักแป้งใส่ อ่า ตอนนี้แป้งมันก็จะเริ่ม เริ่มฟูขึ้นมานะ มันก็จะลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาแล้ว ขายมานานยังครับพี่
ตอนนี้ขายที่นี่อยู่ประมาณสิบกว่าปี
โอ้สิบกว่าปีแล้วเหรอ
สิบกว่าปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่ขายตั้งแต่อยู่ด้านล่าง จะเป็นที่ถนนอย่างเงี้ยแล้วก็จะขายตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็ย้ายขึ้นมาข้างบนนี้ก็ย้ายข้างบนมาก็อยู่ประมาณ ห้าหกปีแล้ว
แต่ขนมอันนี้ไม่มันไม่ค่อยมีคนทำมันนะ
ไม่ค่อยมีครับถ้าเขตโพธารามก็จะมีอยู่แค่สองเจ้า จะมีของผมแล้วก็ของน้องสะใภ้จริงๆแล้วน้องสะใภ้เขาจะขายก่อนเขาจะขายอยู่ที่บ้านเลือกกับพระติอา แล้วอันนี้ก็น้องชายก็เลยให้ผมมา เหมือนกับว่าน้องเองน้องสะใภ้ก็ให้ให้สูตรมา เราก็มาดัดแปลงนิดๆแล้วก็มันก็พอสร้างรายได้ได้
ก็ก็รายได้เป็นยังไงพี่
ก็รายได้ก็ต่อวันก็จะมีประมาณถ้าโหลนั้นก็อยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท มันแล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะ ขายหมดช่วงไหน ปกติก็จะขายไม่เกินสิบโมงก็หมด
ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้
ได้พอพอเลี้ยงครอบครัวได้
ครับ แล้ววันนี้ก็เห็นว่าจะไปนัดด้วย
ก็ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็ก็บ่ายก็จะไปโรงงานช่องผ่าน ช่องผ่านก็จะมีวันศุกร์อาทิตย์แล้วก็อังคาร
ครับ
พี่เขาขับเบนซ์มาขายนะ
เอา
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs>
ก็มันมันพอสร้างรายได้ให้เรา ช่วยเราได้ครับช่วยเราได้
อ่านี่กลับขึ้นมาแล้ว
ครับ ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะ
ใช่ครับอาชีพหนึ่ง
แล้วแล้วแป้งที่มันเป็นนูนๆขึ้นมานี่มันเกิดจากอะไรพี่
อาจจะเป็นการที่เราส่วนผสมของแป้ง
อืม
แป้งด้วยแล้วก็บวกด้วยกับกระทะที่เป็นกระทะเล็ก
ครับ
มันเป็นกระทะกระทะเฉพาะของเขาอะครับ
มันเป็นสูตรของ
อ๋อ
ใช่ครับใช่สูตรแป้งด้วย
แป้ง
ใช่ดูกระทะดีเล็กน่ารักดีจังเลยอ่าใส่แป้งลงมาแล้ว
ครับ
อืม
เขาเรียกขนมอะไรนะพี่
ขนมฝักบัวครับ
ขนมฝักบัว
อ๋อขนมฝักบัว ไม่ค่อยมีคนทำ
ไม่ค่อยมี
มันหาทำยาก
ครับบางทีก็มีลูกค้ามาจากบ้านโป่งมาขอมาขอสูตรแต่เราก็เราบอกให้ไม่ได้อะครับเพราะว่าบางทีเราเขาไปดูใน
ใช่
YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่เหมือน
มันไม่เหมือนอ่า
ไม่เหมือนครับแล้วก็รสชาติไม่เหมือนกัน
เพราะว่ารายละเอียดในเรื่องของแป้งมันเยอะ
มันเยอะ เยอะมากพี่เหมือนกับว่าบางคนเขาก็ว่าทำตาม
อ่า
YouTube แล้วมันทำไมไม่มันไม่ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้มันต้องใช้แบบหนึ่งต้องใช้บางคนเขาไม่ได้ใช้กระชอนผมต้องใช้กระชอน
ครับ
เพราะว่าพอทอดออกมาแล้วบางบางคนทอดไม่บานไม่นูนบานแต่ไม่นูน
อ๋อ
แบบคล้ายๆเขาเรียกอะไรเขาเรียก ไข่ดาวบางคนเขาเรียกไข่ดาว
ครับ
นั่นแหละก็คือมันเป็นที่ว่าแป้งแป้งไม่พองไม่อะไร
เพราะว่าการที่ทำอะไรเกี่ยวกับแป้งนี่มันมันมันยากมากเลยนะ
ใช่ครับ มันต้องมันมันมันต้องผสมผสานให้เข้ากันจริงๆถึงจะถึงจะพอง
ครับ
บางคนนี่ทำแบบไม่พองเลยอ่ะ
อ่า
แล้วรสชาติก็เขาลองลูกค้าเขาไปลองกินเจ้าอื่นที่เขาเขาเพิ่งทำเขาบอกไม่เหมือนที่นี่
มันก็จะแข็งมันก็จะด้านมันไม่นุ่ม
มัน ด้านใช่ด้านแต่ของผมมันคือกรอบๆนุ่ม
อืม ครับ
มันมีรสแบบหอมใบเตยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
แล้วแป้งนี้มันใช้แป้งอะไรพี่
แป้งเป็นแป้งข้าวเจ้าครับแล้วก็พวกถ้าอย่างอื่นถ้าข้าวเจ้าไม่มีก็ใช้พวกโจ้ดาวอะไรพวกนี้ได้อยู่ มันก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างอะพี่เนาะ
ครับ นี่มันนูนขึ้นมาแล้ว
เออ
ก่อนหน้าเนี่ยมันก็พองขึ้นมาเอง
ได้ครับ
แล้วขายขายยังไงครับพี่
อันนี้จะเป็นชิ้นชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าบาท
ครับแล้วก็จะมีถ้ามีลูกค้าจะเอาไปขายหน้าร้านแล้วหรือว่าที่บ้านเงี้ยเราก็ขายห้าชิ้นยี่สิบ
อ๋อก็คือขายส่งด้วย
ใช่ขายส่งด้วยครับ
ห้าชิ้น
ห้าชิ้นยี่สิบปกติเราจะขายแค่สี่ชิ้นยี่สิบ
ห้าชิ้นยี่สิบ อ๋อ
อืม
ก็มีแม่ค้ามารับไปเยอะไหมพี่
มีมีช่วงประมาณตีตั้งแต่ตีสามไปยันถึงตีห้าก็จะมีลูกค้ามารับไป
อืม
ก็มีแม่ค้า
ก็อยู่ที่เราด้วยเราบางทีถ้าเราหมดไวเราก็กลับไปทำที่ไปนัดต่อมันก็ไหวหน่อยอะครับ
ครับ มีแม่ค้าซื้อไปขายต่อ ก็เป็นอาชีพต่อๆกันไป
ใช่อะครับบางทีลูกค้าเขาก็ลองมาลองมาชิมแล้วแล้วเขาติดใจเขาก็ชอบว่ารสมันเอออร่อยดีแล้วเขาก็เอาไปขายต่ออีกที
อ่า นี่ก็ลงทุนไม่เยอะนะ
ไม่ไม่ไม่เยอะครับอันนี้ไม่เยอะลงทุนไม่เยอะ
ลงทุนนิดเดียวก็มีเตาแก๊สมีกระทะ
มีกระทะใช่ครับแล้วก็มีแป้ง
อ๋อแล้วก็แป้ง อ่า
อันนี้มันพอลงทุนน้อยแต่ได้กำกำไรก็โอเคอะครับ
ก็พออยู่ได้นะ
อืม
ได้เพราะเช้าเช้านึงก็ได้กำไรห้าหกร้อยอะ
ครับ
จากลงทุนแล้วนะครับ
ผ่อนแลมโบอยู่คันหนึ่ง
ใช่
พี่กับผ่อนแลมโบกินี่อยู่คันหนึ่ง
แล้วไปขายที่นั่นมันก็จะขายดีกว่านี้ไหม
ที่ที่นัดจะขายดีกว่านี้ครับเพราะลูกค้าจะเยอะกว่านี้ลูกค้าจะเยอะแล้วก็ บางทีมันก็ สองเตาอย่างเงี้ยอืมบางทีก็ลูกค้าก็ต้องรอไม่ทัน
มันไม่ทันนะนะ
ใช่ไม่ทัน
แล้วเราจะเพิ่มสามเตาเป็นสี่เตาได้ไหม
มันก็ถามว่ามันได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เรื่อยๆพี่
มันแล้วแต่แต่ละวัน
เพราะว่า
ใช่แล้วแต่แต่ละวันใช่บางทีลูกค้าที่
เพราะว่าถ้าเราเพิ่มแล้วมันก็จะเงียบ
<laughs>
เราให้เขารอดีกว่ามันเท่ดิ
เออ
คนเยอะ
นี่ใช่ครับใช่
คนคนดูจะได้
คนจะจะ
ใช่
เยอะ
ได้แบบอุ้ยร้านนี้อร่อยคนเยอะ
เออ ใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เออ อันนี้อันนี้คือทำให้น้ำมัน
ใช่ก็คือเอาอันนี้ก็จะให้น้ำมันมันใช่ครับสะเด็ดน้ำมันหน่อย
สะเด็ดน้ำมัน อืม
พอสะเด็ดน้ำมันแล้วมันก็จะเป็นแบบแห้งๆแบบนี้มันไม่คือไม่ลูกค้าบางคนเขาไม่ค่อยชอบมันอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำมันเยอะเกินไปอะไรลูกค้าเขาไม่ชอบ
อืม จะไม่อมน้ำมัน ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับ
ๆสี่ชิ้นยี่สิบบาท
อืม
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจก็มารับได้ที่นี่พี่เขาก็จะขายห้าชิ้นยี่สิบบาท ให้แม่ค้าได้นำไปขายต่อ นี่ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าทุกคนสามารถนำไปดัดแปลงนำไปขายได้ อ่า งั้นขอขอบคุณพี่มากเลยครับที่ให้
นะครับขอบคุณมากครับ